ช่วงนี้กรุงเทพจะมีฝนในช่วงกลางคืนครับ เช้าวันนี้คุณนวรัตน์เตรียม เชื่อมกล้วยไข่แล้วก็แกงส้มผักรวมกุ้งครับ
ธาปจายโน จัตตารโอธรรมาวัฏันติอายุวโนสุขัง พะลัง
มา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  ฮะ